มึงเนี่ยพี่น้องลมพัดสาว ลมพัดพเนียดตกมึงขนนกผมแตกมุนนี่เละ แห้ง ตายแล้วตายแล้วเสียงทองผม โอ้ย บ่ พันแล้วครับบ่พันแล้วพอนี้ มึงเนี่ยครับ ลมพัด ลมลงมาครับใส่ต้นอยู่ค่า โอ้ยตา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 ยนกผม โอ้ยขนมุนนี่เละเลยครับ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้เข้าบ้านกันครับเข้าบ้านกันบ่หมันแล้วครับผม เอาเจอเจอกันไหมในคลิปหน้าเด้อครับผม ครับสวัสดีครับโอ้ยขันให้บนนอนกบาดนี่ ครับผมกับเสียงทองกับสิลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผม ครับสวัสดีครับ